คุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออัครรัตน์ไม่เกิดครับ
หมายเลขที่เล่นหมายเลขอะไรครับ
23ครับ
เล่นในตำแหน่งไหนครับ
กองหลังครับ
มีนักเตะที่ชอบไหมครับ
มีครับชื่อเนย์มาร์ครับ